สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้พาหนูเมงตื่นนอนแล้วก็พามาเล่นน้ำแล้วนะคะนี่
โควิดโควิดละตัวที่อันนี้ตัวที่ช่วยมัน
นี่นะคะอุ้ยดูน้ำกระเด็นกระโดนไปหมดเลยนะคะนี่
ใจเรา
เจ้าตัวหนูเมงเล่นน้ำแล้วนะคะนี่ ความสุขของหนูเมงนะคะอุ้ยเต็มอ่างเลยนะคะอุ้ยดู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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยลุกได้ไหมคะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยดูกลิ้งเกลือกเลยนะคะนี่โอ้ย ความสุขของหนูเมงนะคะ เล่นน้ำได้สุดยอดมากเลยนะคะเล่นโคลนเลยลูกอ่ะอุ้ยดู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  สนุกไหมคะ สนุกไหมจ๊ะ นี่เด็กน้อยนอนเพิ่งตื่นนะคะนี่ตื่นปุ๊บก็พามาเล่นน้ำปั๊บเลยนะคะอุ้ยดูเอาดูทั้งเล่นนะว่าจะให้พี่วันดีมาเล่นด้วยนะคะนี่
เดี๋ยว
ว่าจะให้พี่วันดีมาเล่นคู่ด้วยนะคะนี่ ไปไหนแล้วนะคะนี่ อุ้ยนี่ ไปไหนอีกคะ ว่าจะให้พี่วันดีมาเล่นด้วยนะคะนูเมงโอ้ ว่าจะให้พี่เล่นวันดีมาเล่นด้วยนะคะนูเมง
เอาวันดีลงเลยลงเลย
พามาเล่นสองคนเลยนะคะนี่ มาเล่นน้ำกับพี่สาวนะคะนี่โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ ลงเล่นเลยพี่วันดีลงเล่นเลย ลงเล่นเลย นี่ลูกเมงนะคะ
ตู้ยังเรียกด้วย
<laughs> ไม่มีอะไรต้านทานนูเมงได้เลยนะคะนี่
วันนี้ลงเล่นน้ำก่อนลูกถอย
ให้พี่วันดีเล่นด้วยลูก
ไปลงลงลงมา ยกขา ลง
เอาน้ำมาเปิดใส่อีกพี่อาม เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่เพิ่มอีกนะคะ หนูเมงกลิ้งอีกเร็วลูก หนูเมงกลิ้งอีกเร็วลูกเร็ว <laughs> หนูเมงกลิ้งอีกแล้วลูกเร็ว พี่อามมันจะเปิดน้ำใส่ให้อีกนะคะ เปิดใส่เลยพี่อาร์มเปิดใส่อีกเลยให้เต็ม เห็นสายยางพี่อาร์มรีบวิ่งมาเลยนะคะนี่ลงเลยพี่น้องนุเมง ลงเลยค่ะ ลงเลยลูกลงเลยพี่วันดีหิวน้ำพี่อาร์มนะ
ช่วยนักคุยไว้ อ๋อ
ลงเลยหนูเมงลงเลย เริ่มแล้วนะคะเริ่มอีกแล้วนะคะ หนูเมงลงเลยลูกลงเลย ลงเลย
อันนี้กลัวอะไรลูกไปเล่นน้ำกับน้องเร็ว ไปเล่นน้ำกับน้องเลยมา
พี่วันดีเห็นน้องเมงเล่นแรงไม่เข้าใกล้เลยนะคะ
กลัวครับกลัว
อุ้ยน่าจะปีนกำแพงแล้วพี่อาร์มน่ะ
ลงเลยละเล่นน้ำเร็ว
จะปีนกำแพงไปไหนหนูเมงน้อย
เล่นกับน้องเร็ว
จะปีนกำแพงไปแล้วนะคะนะ น้องวันดีเห็นหนูเมงเล่นแรงไม่ไหวแล้วนะคะไม่สู้หนูเมงแล้วนะคะนี่ อุ้ย
ละเล่นกับน้องเร็วลูกเร็ว
ดูสาวน้อยจอมพลังนะคะ โอ้ยอุ้ยดูดันถังแล้วนะคะ
เยอะเล่นกับน้องเร็ว เล่นกับน้องเล่นกับน้องอาบน้ำเร็ว
ดูดันถังนะคะแม่จ๋าดูดันถังนะคะ
เล่นกับน้องเร็วเล่นกับน้องเร็ว
นั่งดูหนูเหม่งเล่นนะคะพี่วันดีคนสวยนั่งดูหนูเหม่งเล่นนะคะ
ยิไม่ได้ห้องดังไม่กับตัว
พี่วันดี ยอมหนูเหม่งแล้วนะคะนั่งดูดีกว่านะคะไปแล้วนะคะ อุ้ยดูนะคะ หนูเหม่งจ๋า
มาเล่นกับน้องเร็วลูกเร็ว เล่นกับน้องเร็ว ไปเล่นกับน้องเร็ว
มาแล้วค่ะ
เล่นกับน้องเร็ว
ขอนั่งดูหนูเหม่งเล่นดีกว่านะคะ หนูขอนั่งดูหนูเหม่งเล่นดีกว่านะคะนั่นไปแล้วนะคะ หนูเหม่งเล่นแรงมากพี่วันดีไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะคะ
เป็นของน้อง
นี่นะคะพี่วันดี อุ้ยดูสภาพถังนะคะ ดูสภาพถังน้ำนะคะ
มาอาบเลย
เอาเลยหนูเหม่งเต็มที่เลยตามใจหนูเลยนะคะ พี่วันดีก็ขอนั่งดูหนูเล่นดีกว่านะคะ พี่วันดีขอนั่งให้กำลังใจหนูเหม่งนะคะ
อาบเลยละอาบน้ำเร็วเร็ว
เห็นหนูเหม่งเล่นแรงพี่วันดีไม่กล้าลงเลยนะคะ
ใส่อ่างเลยพี่อาร์มเปิดใส่อ่างเลยนะ ตั้งยางใส่น้ำเลย
พี่อาร์มเปิดใส่อ่างเลยอุ้ย เอาที่หนูสบายใจเลยนะหนูเหม่ง แต่พี่วันดีก็ขอนั่งให้กำลังใจหนูแล้วกัน เอาที่สบายใจเลยนะคะ แตกหรือเปล่าครับพ่อควานน่ะ
อ่างนี้ทนครับเดี๋ยว
ฮะ
อ่างนี้ทนยกขึ้นตัวอีก
เอ๊ะ
ลุ่มแล้ว
ลุ่มแล้ว ลุ่มแล้ว ตานาหนึ่งเหลี่ยม เอาที่สบายใจหนูเลย พี่วันดีคนสวยก็มานั่งดูนะคะอุ้ยเนาะพี่วันดี
กล้าเล่นแกกลัว
เห็นหนูเหม็งเล่นเราไม่กล้าเล่นเลยนะคะหนูเหม็งเล่นแรงนางไม่กล้าเล่นเลยนะคะ นั่งรอนั่งดู พี่วันดีเล่นนะคะอุ้ยดูพี่อาร์มถอยแล้วนะคะ <laughs> พี่อาร์มหนีพี่อาร์มก็หนีน้องหนูเหม็งนะคะนี่
อาบน้ำแล้วเอาเร็ว
อ่ะ มาเล่นต่อทางนี้แล้วหนูเหม็งมาเล่นอีกแล้วลูกเลย
วันนี้มีจากไอ้กลางรองหนึ่งไอ้นี่ก็
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยแล้ว
อุ้ย ถังน้ำนะคะดูอ่างน้ำนะคะ นอนไปกลิ้งเลยลูกลงไปกลิ้งเลย
เนี่ยรอบ
อาบน้ำให้ลูกเลย อาบน้ำเร็วอาบน้ำเลยอาบน้ำกับน้องเร็วเร็ว
มาอาบน้ำกับน้องเร็วน้องพี่วันดี
น้องเล่นแรงหนูกลัวหนูกลัว
น้องเล่นแรงพี่วันดีไม่สู้เลยนะคะ แมนใช่เหรอ
เริ่มเนี่ยอะไรที่ทำให้หักลง เร็ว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  เร็วเร็วมาอาบน้ำเร็ว
เอามาเล่นอีกแล้วนี่พี่อาร์มเปิดรอแล้วหนูเมงมาเล่นรอแล้วนะพี่อาร์มเปิดถังรอแล้วดูสภาพถังนะคะแม่จ๋าดูสภาพถังน้ำอ่างน้ำนะคะ
อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว
หนูเมนเอาที่สบายใจเลยนะลูกโอ้ยดูสิคะ มาเร็วลูกมาเร็วพี่อาร์มเปิดถังรอแล้วพี่อาร์มเปิดถังรอแล้วลูก มานี่เร็ว มานี่เร็ว
มาเยอะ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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหนูเมงมาเร็ว
ไปแล้วครับ
มาเร็ว ไอ้วันดีจีสัตว์โดซะ
เดี๋ยววันนี้ชัดเลยชัด
อุ้ย สาวน้อยจอมบ้าพลังนะคะ อุ้ย ดูคุณแม่ลิลลี่ก็ซิกอัพรอลูกๆนะคะ เป็นห่วงลูกสาวนะคะ ว่าทำอะไรลูกหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ทำอะไร ลูกแม่ลิลลี่นะคะ จะให้ หนูเหม่งเล่นน้ำนะจ๊ะคุณแม่ มาหนูเหม่งมาเล่นอีกเร็ว มานะพี่อาร์มเปิดรอแล้วนี่
เมย์
เหนื่อยแล้วบ่ สงสัยจะเหนื่อยแล้วนะคะนี่
ตัดโดนเลย
เคียกลองไอ้ลอกกระบือหนูไอ้เลี้ยวมาขี้วะเนาะ
เมย์
พี่อาร์ม
เร็วเร็ว
มาลูกเร็ว มาพี่อาร์มเรียกแล้วพี่อาร์มเรียกเล่นน้ำแล้ว มาพี่อาร์มเรียก ไม่มีอะไรต้านทานหนุ่มเมงได้เลยนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ
น้องเล่นน้ำ
เอาที่ทนที่ทานที่สุดแล้วนะคะนี่ ไม่รู้จะต้านทานพลัง <laughs> ตรงนี้ก่อนนะคะ <laughs> นั่นพี่อามไป
ตัดโดน ตัดโดน
น้องเลยลูก
หนีไปไหนนะคะน่ะ
ไปไหนลูก
เราเล่น
ไม่ไอ้เนี่ยไอ้ห่วงกวนไอ้ เป็นไรกวางเป็นไรกล้องบ่ ไม่ไอ้ห่วง
พอหรือเปล่า พอหรือยังนุ้งเมง พอหรือยังคะ
วันนี้เป็นห่วงน้องวันนี้
ดู ดูพี่วันดีนั่งดูนุ้งเมงอย่าง มีความสุขเลยนะคะ อุ้ย ทำไมหนูไม่เล่นกับน้องพี่วันดี ทำไมหนูไม่เล่นคะ
เอ๊ะกี่ด้านเอง
อุ้ยอุ้ย
ไปเล่นกับน้องก่อนโอ้ยน้องก่อน
อุ้ยอุ้ย
น้องเขาเรียกอะไร ไปดูน้องเร็วอาบน้ำกับน้องเร็ว อาบน้ำกับน้องเร็ว นั่งลงนั่งลงอาบน้ำนอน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 ลง
จากกล้องนึก
สงสัยนางจะพอแล้วนะคะนี่
จากกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ตาม
นั่นไปเอาอะไรอีกนุ่มเมงว่าน้องพี่วันดี สงสัยจะพอแล้วนะคะนี่ พอหรือยังคะ พอหรือยัง ยังไม่พอนะคะหนุ่มเบงยังไม่ยอมนะคะเนี่ย
ไอ้ห่วงกวนไอ้
สงสัยเด็กๆจะพอกันแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ
มาแล้วมา
แม่ควานก็ขอเอาความสนุกคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า